กินแซ่บแบบบ้านๆกับอีนางไล่มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยส้มก้อยเนื้อบักนาวพี่น้องเนี่ยเนื้อเฮาได้สับเรียบร้อยจ้ะมีตับพร้อม มาใส่เกลือลงไปจักช้อนหนึ่งพริกตามชอบมักเผ็ดก็ใส่หลายจ้าบักนาวแล้วแต่ความชอบเด้อมักส้มก็ใส่หลาย ประมาณหน่วยหนึ่งก็สิส้มอยู่แต่นางใส่หน่วยหนึ่งเลยพี่น้อง บีบน้ำใส่เลยจ้ะแล้วก็สิทำการคั้นหรือคลุกให้เข้ากันคลุกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องใส่ผงชูรสนำเด้ออีนางลืมใส่ <laughs> ลืมใส่หัวผงชูรสมันบ่ได้เด้นี่ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลายข้าวคั่วจ้าหอมหอมหอมข้าวคั่วหอมหอมแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยครบเครื่องกันเลยทีเดียวเพื่อความหอมความแซ่บกลมกล่อมใส่ตับลงไปจ้านี่ต้นหอมผักชีหอมเปรย์กะคลุกอีกรอบนึงพี่น้องเป็นอันเสร็จจ้ะนี่ผู้ดาป้าแต่แซ่บแห้งไปกินกันเลยจ้าเทลัวเลยจ้ะกับบรรยากาศทงไฮ่ทงนาบรรยากาศดีดีพี่น้องสวัสดีจ้ากินแซ่บแบบบ้านๆกับอีนางไล่จ้ะพี่น้องมื้อนี้อีนางได้ก้อยบักนาวพี่น้องเอ้ยก้อยเนื้อบักนาวก้อยส้มนั่นแหละเนี่ยใส่ตับพร้อมมีวิธีเฮ็ดให้พร้อมมื้อนี้มากินอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าจ้ะลมวอยๆบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเขาออกห่วงมาก่อนสิไปเบิ่งอีนางกินอีนางไล่กับฝากพ่อแม่พี่น้องกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะฝากเพจ Facebook กินแซ่บแบบบ้านๆอีนางไล่พาแซ่บนำพี่น้องก็สิได้ยินเสียงตืดๆๆในเด้อเพิ่นสูบน้ำสูบน้ำออกจากอันหน้าเพิ่นอันสิได้เกี่ยวข้าวแล้วหั่นนะแต่ว่าน้ำมันหลายมาพี่น้องแซ่บคือเก่าจ้ะก้อยส้มๆเผ็ดๆนัวๆอืมผักกระเดาหอมเครื่อง ซอยตะไคร้ใส่น้ำ หอม อืม แซ่บ ตอนแรกตอนแรกว่าสิไปนั่งอันมุมเพิ่นอัน มื้อวานนี่นะ เพิ่นผสูบน้ำอยู่หั่น ผักซี่ แดดละ อืม อ่อนมาก หมา <laughs> อืม ผักกระเดา ขออนุญาตโยน อืม กินบ่ มันมีแนวให้กินมื้อนี้นะ มีแต่เนื้อมันดิบ อืม อืม หิวข้าว เสียงยำข้าวแข่งกับอัน เสียงเครื่องสูบน้ำโลดพี่น้อง <laughs> ลมลม มันกินอยู่บ่ ตกน้ำ กินบ่ตับ กินเป็นบ่ มันกินอยู่พี่น้อง ดีก็บ่มีแนวกินเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าจันว่าสิ เอาให้หมาเนาะ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ กับอันหมา <laughs> จากหมาผู้ใด มันมาขอกินข้าว มื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า